สิบ ภาพยนตร์ที่ล้มเหลวบนตารางทำเงินประจำปี สองพันยี่สิบห้า เรื่องแรกก็คือ Black Bag โดยตัวหนังทำเงินไปที่ สี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ เรื่องต่อมาก็คือผลงานของซิดนีย์สวีนีย์เรื่องคริสตี้ที่มีทุนสร้างถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์ แต่กลับทำเงินไปได้เพียงแค่ สอง ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ เรื่องที่ สาม ก็คือ Eddington ที่ทำเงินได้เพียง สิบสาม ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างกว่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ครับ เรื่องต่อมาคือ In the Lost Lands ที่มีทุนสร้างสูงถึง ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ แต่กลับทำเงินได้เพียงแค่ หก ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ เรื่องต่อมาคือภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Shadow Force ที่มีทุนสร้าง สี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่กลับทำเงินไปได้เพียงแค่ ห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ ภาพยนตร์เรื่องต่อมาก็คือ Snow White ที่ทำเงินได้เพียงแค่ สองร้อย กับอีก ห้า ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ เรื่องต่อมาคือ The Outer Knights ที่มีทุนสร้างถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่กลับทำเงินไปได้เพียงแค่ สิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ เรื่องต่อมาคือ The Running Man ที่ทำเงินได้เพียง หกสิบแปด ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างกว่า ร้อย กับอีก ห้า ล้านดอลลาร์ครับ ต่อมาเป็นผลงานของ Dwayne The Rock Johnson กับภาพยนตร์เรื่อง The Smashing Machine ที่มีทุนสร้างถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่กลับทำเงินไปได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ และภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายก็คือ Tron Ares ที่ทำเงินได้เพียงแค่ ร้อยสี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างกว่า ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ครับ